สวัสดีค่ะน้องมาจากทีมมันชัยวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคทุ่งโพสเตเดียมเจียทำการชนในวันที่สิบหก
สวัสดีครับ
สิบเจ็ด สิบแปดตุลานี้นะคะจะพามาพบกับวัวโคเอกพิเศษทุกของรายการนะคะตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคลันดาอิทธิพลจองซี่เก้าเก้าหรือว่าเด็กช่างนะคะชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทสวัสดีค่ะพี่เบ้าค่ะ
สวัสดีครับ
น้องมาจากทีมมันชัยวัวชนแดนใต้ค่ะไม่ทราบว่าพี่เบ้าชื่ออะไรคะ
ชื่อซี่นินครับ
มาจากขายโคไหนพี่
คายโก้โก้ไกลกันครับจังครับ
น้อง น้องวัวตัวนี้ของพี่ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อรัตดาอิทธิพลร่องที่เก่าๆเด็กจังครับ
โคลันดาอิทธิพลจองซี่เก้าเก้าหรือเด็กช่างนะคะเด็กช่างอายุกี่ปีแล้วพี่
เราหกเจ็ดปี
น้องเขาเป็นทายาทตัวไหนทราบไหมคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ทราบนะคะน้องเขาผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
ช่องวนครับ
สองครั้งล่าสุดชนะได้มา
ชนะโต้ตุ้งครับ
ชนะที่โซ่ทงวันนั้นชนนานไหมคะพี่
ไม่นานครับ
กี่นาทีได้
ประมาณสิบกว่านาทีครับ
สิบว่านาทีได้ทางชนของเขาแบบไหนผี
จนปล่อยหน้าหมาลั่งบอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกเลยนะคะวันชนนี่ใช้ข้อเดิมข้อต่อคะ
เข้าช่องครับ
ข้อซ้อมน้องเขานี่ใส่ดอนไหมคะ
ดนครับดน
ดอนจำควันไหมพี่
จำกวนครับ
จำควันถ้าว่าน้องคนนอกข้าวเคได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้กับคนยิ่งนี่เขาชอบมั้งไหมเด็กชัง
ไม่จบไปเลยครับตาแต่กวนคนเดียว
ไม่ชอบ ต่อแต่ควันคนเดียวนะคะพาเดินอยู่วันกิโลได้
วันสามที่โลครับ
สามสี่โลเริ่มเบาเริ่มพ้นยัง
ป้นมั่งเลย
พอแล้วติดโครอบนี้มาน้องก็สดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้วพี่
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
ตาเข้าเดือดชนต่อเช้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ก็ที่ตั้งเดิมพันไม่ไม่มีลงที่ครับ
ไม่ใช่เข้าที่ เดิมพันก็ยังคาดนะคะ
อย่างคาดครับ
อยากให้ฝากถึง เอฟ ซี ผู้ติดตามของเด็กช่างสักนิดนึง
มาช่วยเป็นกำลังใจเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้รัตดาอิทธิพลร่องที่เก้าเก้าเด็กช่างด้วยครับ
ค่ะมาเป็นในใจอย่างเชียร์ให้น้องเอาเบียร์ลานเบียร์โลลบขายนะคะขอขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้ายังขอกินในฟ้าสมจิตกดติดตามใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ครับ